ส่งเสริมการท่องเที่ยวสอดรับกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เที่ยวเมืองรองด้วยนะครับบขส.เขาเลยจัดกิจกรรมนี้ครับบขส.การ์ดนะฮะคือจริงๆคนที่ใช้บริการบขส.เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยก็สมัครเป็นสมาชิกได้เลยบขส.การ์ดเก็บสะสมแต้มหลายท่านอาจจะไม่ทราบ บขส.มีบัตรสมาชิกเอาไว้เก็บแต้มด้วยนะแต่ว่าที่บอกว่าในช่วงที่เขาจะกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายรัฐบาลเนี่ยส่งเสริมให้คนมาใช้บขส.มากขึ้นก็จะช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน3 เดือนนะฮะเดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เพราะว่าก็จะล้อไปกับที่เมืองรองเอาใบเสร็จเนี่ยมาลดหย่อนภาษีได้ที่มีผลตั้งแต่พฤษภาคมจนถึง 30 พฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชมและช่วง 3 เดือนเนี่ยบขส.เขาก็เลยให้แต้มพิเศษเลยนะฮะแต่ว่าต้องจองออนไลน์นะครับท่านผู้ชมฮะ เดินทางในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวนะฮะก็จะมีช่วงวันคล้ายวันสถาปนาบขส.13 กรกฎาคมอันเนี้ยสะสมแต้มพิเศษ 5 เท่าเลย ซื้อตั๋วออนไลน์เดินทางวันที่ 8 เดือน 8 รับคะแนนสะสม 3 เท่านะฮะวันรัฐวิสาหกิจไทยเดินทาง 19-25 กันยายนก็รับคะแนนสะสมพิเศษ 2 เท่าคะแนนสะสมพิเศษ 2-5 เท่าเนี่ยตามกิจกรรมนี้จะมอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าบขส.การ์ดที่ซื้อออนไลน์เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมโดยไม่จำกัดวันที่ซื้อคุณจะซื้อล่วงหน้าตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้เหมือนกันแต่วันเดินทางเนี่ยต้องตามที่กำหนดอันนี้หยิบข่าวเล็กๆตรงนี้มาฝากกันนะฮะหรือว่า call center ก็ได้ 1490 นะครับ